สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์คลิปและก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์คลิปที่ว่า
ป้าคิดว่าทุกคนน่าจะโอเค
กลายเป็นเขตปลอด สุราแล้วกัน
เขตปลอดสุราดีแล้ว
สุรา
ดีแล้วนะ เราก็ดีใช่ไหมล่ะ บางทีถ้า ถึงแม้ว่าตอนที่เราไม่เมาอ่ะสมมตินะอาจจะแบบคุยดีเฮฮาปาร์ตี้กัน
กัดกินก็ไป
แต่ถ้าเวลาเราเมาขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
ร้านอาหารเนาะ
มันไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเพราะนั้นเราป้องกันไว้เลย
ไม่รู้อะไรอยู่ในใจบ้าง
ธาตุแท้มันจะออกมา
ใช่ จะออกมาหมดเลย
ถูกต้องครับ
ธาตุแท้ออกมาบางคนก็อาจจะร้องไห้นะบางคนก็จะเตะต้นไม้เตะอะไรไปอะไรประมาณนี้มันหลากหลายนะหลาก
ต้องพูดตรงๆเลย ครับผม
อันนี้พูดถึงใครหรือเปล่าเนี่ย
หลาย ฮะ
อีกอย่างนะ
ไม่รู้เหมือนกันมาพูดถึงใคร นั่นแหละพูดประมาณนั้นแหละ
ป้าบูหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า กำลังจะเป็นเจ้าชีวิตของยูทูบเบอร์ทุกคนที่ดงดอกโดยสมบูรณ์ เริ่มจากมีการคัดสรรแบ่งชั้นประชาชนยูทูบเบอร์ด้วยความถี่ห่างของการไปถ่ายทำที่ดงดอก จะมีบัตรยูทูบเบอร์3สีสำหรับชนชั้นสูงคือพวกอยู่ประจำชนชั้นกลางคือพวกไปเสาร์อาทิตย์ประจำและชนชั้นล่างคือพวกที่นานๆไปทีแล้วแต่มีงานสำคัญและยังมีชนชั้นรากหญ้าต่ำใต้ดินคือยูทูบเบอร์ที่ไม่มีบัตรเพราะเจ้านางเต๋นจะไม่ออกบัตรให้ทุกคนแม้ว่าจะอยู่กกอกมาก่อน จากนั้นก็จะห้าม ให้มีการขาย ห้ามดื่มสุราในนาดงดอกเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์เดิมๆแบบกกอก อย่างนี้น่าจะห้ามนินทาใส่ไฟกันด้วยนะ เพราะมุฮีบอกปัญหากกอกเกิดจากการนินทาใส่ไฟลับหลัง อันหนึ่งน่าคิดที่แตนพูดถึงเรื่องดื่มเหล้า แล้วระบายความในใจจริงๆออกมาบางคนร้องไห้บางคนเกี้ยวกาดเตะต้นไม้ มอดอตัวร้ายจอมชงรีบสอดทันทีหมายถึงใครหรือเปล่า อะอีฉันฟังแล้วแตนหมายถึงผัวตัวเองแน่ๆจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีแต่มันริดรอนสิทธิของยูทูบเบอร์ไปไหม แบบนี้คนที่เลิกงานแล้วต้องชนช้างจะมาอยู่ได้ไหม จะมาอยู่ได้หรอลงแดงตายห่าอีฉันแนะนำว่าเวลาจะโก๊งกลางคืนให้ไปตั้งโต๊ะกลางถนนดินนั่นแหละ ไม่ใช่เขตนาดงดงดอกดังนั้นไม่ผิดกฎ
ป้าคิดว่า
อ๋อการแยกชนชั้นของยูทูบเบอร์น่าจะก่อให้เกิดปัญหาในการริษยาตามมาอีกแน่ๆลองคิดดูว่าหากเราทำบัตรประชาชนแยกสีตามระดับรายได้ประจำมันจะวุ่นยังไง ไปไหนใครรู้หมดไอ้นี่ชั้นไหนสูงกลางต่ำเอ๊ะหรือแตนได้ไอเดียมาจากวงไฮโลวะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อยากตบหัวบักจำเลยจักบาทเด เอาจะเป็นเจ้าชีวิตไปแล้วหรออยู่ยากเนาะต้องพูดจาเบาๆเรียบร้อยเรียบร้อย ไปตั้งเป็นเขตปกครองพิเศษดงดอกกันอีกแล้ว มันกลัวผัวของมันเมาแล้วก็รั่วหลุดเตะมันโชว์ลูกน้องอดีต สมาคมคนขอทานและแหกตาชาวโลก ตลกมีแบ่งแยกชนชั้นทั้งที่จำเลยก็มาจากรากหญ้า โลกภายนอกเขาเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมกัน พวกชนกลุ่มน้อยเหล่านี้โคตรล้าหลังยังจะแบ่งแยกชนชั้นให้ชิงดีชิงเด่นกันอีกบ้าไปแล้ว พี่อ้วนสงสัยได้บัตรหน้าด้านด้านได้อายอดยอดวิว ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า แตนพอจะรู้ว่าใครเมาแล้วเตะต้นไม้สมัยที่มีปัญหา ว่าช่างคนหนึ่งได้รางวัลทองมากกว่าอีกคนหนึ่งนั่นแหละ น่าจะใช่ไอเดียจากวงไฮโล ฮ่าฮ่าฮ่า ออก11น่าจะมีหนาวเพราะยักษ์แล้วไม่จ่าย เมาขึ้นมาอูหู ไม่รู้ อะไรจะเกิดขึ้นโดนบาทาพวยตื่นขึ้นมาเลยไม่รู้ ว่าอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ นางมเหสีหมีเน่าขนาดยังไม่เมาธาตุแท้หางก็โผยาวเป็นกิโล ใช่ค่ะป้าชั้นบน6ชั้นกลาง4ชั้นล่างเอี่ยวค่ะมันคงช่ำชองและจำง่ายเพราะชินมากกว่า ตอนไม่มีฝาบ้านคนละคนเลย เจ้านางเลิศมากค่ะทุย ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์หยิบเอาหน้าปกคลิปของทางช่องลุงเสือป้าสาชาแนลที่ได้มีการทำคลิปที่ว่า ลุงเสือรีบเอารถออกอย่างไวเกิดอะไรขึ้นวันนี้ปู่ลืมไปรับพี่โอม ป้าบัวหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า เวรกรรมจริงๆพ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกเลย ทิ้งภาระเรื่องการกินการอยู่การเรียนของลูกไว้กับคนอื่นให้ปู่แก่ๆไปรับไปส่งจนเกิดเรื่องในการหลงลืมจนได้ ส่วนป้าสะใภ้อะไรก็เป็นยอดวิวไปหมดต้องถ่ายต้องประจานว่าพ่อผัวหลงลืมหลานวันนี้แค่ลืมถ้าวันไหนฝนตกเกิดเรื่องร้ายขณะที่ต้องไปรับหลานจะเป็นยังไง ยูทูบเบอร์มีหลายคนมอบหมายใครสักคนดีไหม มีใครขันอาสาไหม อย่ารอให้สายไป ดูแลลูกบ้างนะพลแต๋น หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นางป้าเอ๋ยพ่อแม่เด็กก็ต้องขึ้นศาล ไม่กี่วันข้างหน้าเด็กเขาก็จะเข้าสู่วัยรุ่นขึ้นทุกๆวันแล้วใครจะปิดกั้นเขาได้จากโลกภายนอกชีวิตเขาไม่ได้แปดเปื้อนอะไร ยังจะลากน้องมาหากินกันอีกคนบริจาคมากมายยังไม่พอกินกันอีกเหรอ ป้าบัวหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ก็แม่เด็กเองทำตัวอย่างเด็กรอคนมารับโทรหาแม่นางแม่ดันแอบถ่ายหัวเราะคึกคักในรถเขาเป็นแบบนี้กันทั้งตระกูลวิภา น่าสงสารน้องนะคะเขายังมีอนาคตที่สวยงามรออยู่ข้างหน้าเกิดภูมิคุ้มกันชีวิตต่ำเจอชาวเน็ตบูลลี่มาอะไรก็เกิดขึ้นได้พ่อแม่รังแกฉันของแท้ ไม่มีรถรับส่งเด็กนักเรียนเหรอคะ ป้าบัวหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มีค่ะแต่เขาไม่ยอมให้ลูกไปรถรับส่งไม่รู้ว่ากลัวอะไร นี่นะคนรักลูกเหลือเกินทำอะไรก็ต้องคิดถึงลูก เอาตรงๆเด็กสองคนนี้ก็ลูกเทวดามั้งไม่มีปัญญาทำอะไรสักอย่าง พ่อแม่ก็มัวแต่หลงระเริงในอำนาจบาดใหญ่เที่ยวจัดระเบียบคนนู้นคนนี้แต่ลืมจัดระเบียบครอบครัวของตัวเอง เบี้ยวเอ๋ยเบี้ยวหันกลับไปมองบ้างนะ ป้าบัวหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ไม่รู้ว่าระหว่างป้าสะใภ้ ที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปไลฟ์ยูทูบไป กับปู่ชราภาพอะไรจะอันตรายกว่าแต่ที่แน่ๆอันตรายที่สุดก็คือพ่อกับแม่ ไม่ใช่ใจไม่ใช้ใจคุณภาพชีวิตของลูกๆแถมยังทำคอนเทนต์กับลูกตัวเองมาทำมาหากินด้วยซ้ำ